สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยหกสิบหก มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยหกสิบหก วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์วันแม่ของไบรท์วินค่ะค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาอัปเดตโมเมนต์ในวันแม่ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนที่ไม่ได้เล่น ไอ จี และไม่ได้เล่นทวิตได้ฟังกันนะคะ เพราะพี่ชมเชื่อว่าสิ่งที่พี่ชมจะนำมาเล่านี้ คนที่เล่น ไอ จี เล่นทวิตก็คงจะได้เห็นกันไปแล้ว แต่จะมาฟินร่วมกันต่อในคลิปนี้ก็ได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่วันที่ สิบสอง ช่วงเย็นๆ น้องวินก็ได้แชร์โพสต์นี้ของทางเพจ จี คิว มาลงที่สตอรี่ของน้องเองด้วยค่ะทุกคนเพื่อเป็นการเชิญชวนให้ทุกคนมาพรีออเดอร์นิตยสาร จี คิว ฉบับเดือนกันยายน ซึ่งนิตยสารฉบับนี้น้องวินได้ขึ้นปกด้วยค่ะทุกคน คือในรูปนี้น้องแซ่บมากหล่อแบบ bad bad หน่อยค่ะทุกคน คือเวลาน้องถ่ายแบบด้วยลุคนี้ทีไรมันดูกร้าวใจสุดๆ คือลุคนี้น้องสลัดความแบ๊วความน่ารักออกไปจนหมดสิ้นจริงๆ เหลือแค่ความ bad ความโซหลัวจริงๆค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ไปพรีออเดอร์กันได้เลยนะคะค่ะ หลังจากช่วยน้องขายของเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มโมเมนต์ความน่ารักในวันแม่ของบ้านโอภาสเอี่ยมขจรกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เริ่มที่น้องไอซ์พี่สาวของน้องวินก่อนเลยนะคะ น้องไอซ์ได้อัพรูปนี้ลงที่ สตอรี่ ไอ จี พร้อมแคปชั่น Happy Mother's Day Love You Mom ด้วยค่ะทุกคน คือในรูปคุณแม่นั่งถือพวงมาลัยวันแม่อยู่ค่ะ นี่ก็คงจะเป็นพวงมาลัยที่น้องไอซ์เอามากราบคุณแม่เลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่น Every day is Mother Day ทุกวันคือวันแม่ คือน้องได้เอาพวงมาลัยมากราบคุณแม่เช่นกันค่ะทุกคน และสิ่งแรกที่อยากจะขอชมเลยก็คือ คุณแม่ของน้องสวยมาก สวยไม่ส่างเลยจริงๆ คือว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่สวยแล้วนะคะ ปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วอีกค่ะทุกคน คือคุณแม่ดูเด็กลงทุกปีในขณะที่ลูกๆก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันขึ้นทุกปีเช่นกันคุณแม่ทำได้ยังไงคะ คือสุดยอดมากๆ คือไม่ใช่แค่เรานะคะที่ชมว่าคุณแม่สวย พอน้องอัพรูปนี้ลง น้องมินพีชยา ทั้งพี่เป๊กเปรมณัชต่างก็พากันมาชมคุณแม่ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แล้วในรูปนี้น้องคือใส่กางเกงขาสั้นชิลๆ ฟีลแบบอยู่บ้านจริงๆ แต่ขนาดน้องแต่งตัวแบบชิลๆนะคะ ออร่าความหล่อของน้องยังพุ่งกระจายอะทุกคน โอ้ย คือคนอะไรลูกไหนก็เอาอยู่จริงๆค่ะ หลังจากนั้นน้องมิกน้องชายของน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน พร้อมแคปชั่น Happy Mother's Day คือน้องมิกดูเป็นหนุ่มขึ้นมากจริงๆ ดูหล่อดูสมาร์ทขึ้นมาก ค่ะ หลังจากนั้นน้องหมิงพี่สาวอีกคนของน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน พร้อมแคปชั่น Happy Mama Day ค่ะทุกคน คือรูปนี้ทุกคนถ่ายรูปพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทั้งคุณพ่อคุณแม่และลูกๆอีกสี่คน แล้ววันนี้ทุกคนพร้อมใจกันใส่สีฟ้าขาวหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีน้องชาลอตด้วยนะคะ คือลูกๆบ้านนี้หน้าตาดีกันทุกคนเลยจริงๆ คือมองรูปนี้แล้วมันรู้สึกอบอุ่นและรู้สึกมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คือทุกคนในบ้านอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันตลอดทุกๆวันสำคัญเลยจริงๆ คือเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ มาที่ฝั่งบ้านลูกชายสุดหล่อของอีแม่บ้างดีกว่าค่ะทุกคน คือวันนี้น้องไบรท์มาโพสต์อวยพรวันแม่ค่อนข้างช้าหน่อยนะคะ เพราะมีคนบอกว่าวันนี้น้องมีงานค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้น้องได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี พร้อมกับแคปชั่น I love you mom ด้วยค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะมาเป็นแคปชั่นนี้น้องเปลี่ยนมาแล้วสองแคปชั่นนะคะทุกคน คือมีแฟนคลับเขาแคปเอาไว้ได้ทันค่ะ คือแคปชั่นหนึ่งน้องพิมพ์ว่า Happy Mother Day พร้อมหัวใจสีขาวค่ะทุกคน แต่น้องก็ลบแล้วเขียนใหม่เป็น Love you mom พร้อมหัวใจสีขาว แล้วน้องก็ลบไปอีกค่ะทุกคน แล้วน้องก็เขียนใหม่อีกเป็น I love you mom นี่แหละค่ะทุกคน คือลงรูปเดียวแต่เปลี่ยนแคปชั่นถึงสามครั้ง มันยังไงอะครับลูก ทำไมหนูลงลงลบลบ คือถ้าจะลง Happy Mother Day ก็กลัวจะเหมือนคนอื่น หรือกลัวจะเหมือนบ้านโน้น กลัวโดนแซวหรือว่าอะไรยังไง แล้วไอ้แคปชั่น Love you mom เนี่ยมันห้วนไปเหรอ หนูถึงได้ลบทิ้ง เลยเปลี่ยนมาเป็น I love you mom จะได้ดูซอฟต์ลงอะไรงี้เหรอ คือบางครั้งก็งงกับลูกชายตัวเองเหมือนกันนะคะทุกคน คือบางครั้งน้องก็ลงลงลบลบบางครั้งก็อัพสตอรี่ซ้ำกันสองรอบก็มี อืม หล่อแต่เด๋อเหมือนเฮียเฟยพูดจริงๆค่ะลูกชายฉันเนี่ย ค่ะ ในรูปนี้น้องจ้ำม่ำหน้าฟัดมากๆ คือน่ารักหน้าฟัดตั้งแต่เด็กเลยจริงๆค่ะทุกคน แล้วดูแก้มน้องสิคะ แดงระเรื่ออย่างกับลูกตำลึงสุก โอ้ย ทำไมหนูเป็นเด็กที่น่ารักได้ขนาดนี้ล่ะครับลูก คือคุณแม่ตอนสาวๆก็สวยมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะ ว่าน้องหน้าตาดีเหมือนใคร คือน้องได้คุณแม่มาเต็มๆจริงๆ ค่ะ พอน้องลงรูปนี้พี่อีทก็มาชมว่าแม่สวย แล้วน้องมีนพิชยาก็มาแซวน้องว่าแก้มมาครับ โอ้ย เป็นเอ็นดูจริงๆ มีแต่คนแซวแก้มหนูเนาะลูกเนาะ ค่ะ หลังจากที่น้องไบรท์อัพรูปนี้ลง ทุกคนต่างก็เฝ้ารอว่าเจ้าคนน้องจะมาแซวอะไรพี่หรือเปล่า และในระหว่างที่พวกเรารอน้องวินมากดไลค์และมาคอมเมนต์ให้พี่อยู่ น้องก็ได้ไปกดเฟซโพสต์นี้ของแฟนคลับบนทวิตเตอร์ค่ะทุกคน คือแฟนคลับเขาโพสต์เปรียบเทียบรูปน้องมิกในวันแม่เมื่อหลายปีที่แล้วกับปีนี้ค่ะทุกคน น้องคือโตขึ้นหุ่นดีขึ้นและหล่อขึ้นมากๆจริงๆค่ะ คือหล่อสูสีกับพี่ชายแล้วล่ะค่ะตอนนี้ หน้าน้องก็เรียวขึ้นมากจริงๆ คือถ้าน้องได้มีผลงานซีรีส์สักเรื่องแฟนคลับต้องมาตามน้องเยอะมากขึ้นแน่ๆทุกคน คือน้องวินคงจะชอบโพสต์นี้ของแฟนคลับแหละค่ะ น้องก็เลยมากดเฟซ คือเวลามากดเฟซบนทวิตทีไรส่วนมาก น้องจะมากดเฟซอะไรที่เกี่ยวกับน้องชายตัวเองทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ คือเป็นแฟนบอยตัวยงของน้องชายตัวเองอะไรงี้ ค่ะ หลังจากนั้นเพจ Charlotte Cartier Bentley dot o ก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG ค่ะทุกคน คือในคลิปนี้น้องหมากำลังคันฟันกัดตุ๊กตาใหญ่เลยล่ะค่ะ พี่ชมไม่รู้ว่าเป็นน้องเบลลี่หรือน้องคาเทียนะคะ แต่พี่ชมขอเดาว่าเป็นน้องคาเทียก็แล้วกันค่ะ และคนที่ดึงแย่งตุ๊กตาอยู่กับน้องน่าจะเป็นน้องวินนะคะ เพราะดูจากมือแล้วเหมือนมือน้องวินมาก และเหมือนน้องถ่ายคลิปไปกั้นขำไปนะคะ เพราะฟังดูดีๆจะได้ยินเสียงเหมือนน้องจะขำแต่ก็พยายามกลั้นไว้อยู่ แล้วที่สำคัญในคลิปนี้มีเสียงน้องแมวร้องด้วยนะคะทุกคน คือมีใครได้ยินเหมือนพี่ชมไหมคะ พี่ชมใส่ small talk ฟังได้ยินแบบชัดมาก เดี๋ยวนะ สองพ่อลูกเขาเล่นกันอยู่ที่ไหนอะทุกคน ทำไมมีเสียงแมวด้วย หรือว่าเสร็จจากฉลองวันแม่กับที่บ้านแล้ว น้องก็พาลูกสาวกลับมาที่คอนโด แล้วเจ้าคนพี่กับลูกสาวก็รออยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่า หรือว่าที่เล่นกันอยู่เป็นคอนโดเจ้าคนพี่ หรืออะไรยังไงอะทุกคน ถ้าน้องค้างที่บ้านกับครอบครัวแล้วมีเสียงแมวมาจากไหนอะที่บ้านของน้องก็เลี้ยงแค่น้องหมาไม่ใช่เหรอคะโอ้ยน้องมีอะไรให้พวกเราได้สืบกันอีกแล้วล่ะคะคุณคะ คือสงสัยเพราะมักจะมีเสียงเล็ดลอดมาแบบนี้ละมั้งคะทุกคนน้องทั้งคู่ถึงชอบอัพคลิปแบบปิดเสียงกัน เอาเป็นว่าถ้าปิดเสียงเมื่อไหร่พี่ชมขอคิดไว้ก่อนละกันนะคะ ว่าน้องทั้งคู่จะต้องอยู่ด้วยกันแน่ๆ แต่คราวนี้พี่ชมยังคิดไม่ตกเลยค่ะว่าเสียงแมวมาจากไหน แล้วแมวของใครใช่แมวของหวานใจหรือเปล่า โอ้ยคิดกันยาวไปยาวไปค่ะทุกคน ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วค่ะวันนี้ ค่ะหลังจากนั้นน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่พร้อมกับแคปชั่น Good Night ด้วยค่ะทุกคน แล้วน้องก็อัพรูปนี้ต่ออีกค่ะทุกคน โอ้ยพ่อลูกเหมือนกันเป๊ะเลยเนาะทุกคนเนาะค่ะหลังจากที่พวกเรารอกันว่าน้องจะมากดไลค์หรือมาคอมเมนต์รูปให้เจ้าคนพี่หรือเปล่า สรุปน้องมากดไลค์รูปนี้ให้เจ้าคนพี่จริงๆค่ะทุกคน คือน้องมาแปะหัวใจให้พี่สะดึกเชียว คือมันยังไงอะลูกแอบมาแปะหัวใจตอนดึกๆขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะคิดถึงคนในรูปจนนอนไม่หลับหรือยังไง เลยมาแปะหัวใจให้เขารู้ว่าคิดถึงนะอะไรงี้หรอ แต่เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่ได้คิดถึงเพราะเขานอนกดไลค์อยู่ข้างๆกันก็ไม่รู้นะคะทุกคน เพราะพี่ชมยังคาใจกับเสียงแมวปริศนาในคลิปอยู่เลยค่ะ อาจจะไหว้แม่ตัวเองเสร็จแล้วก็เลยแวะมาไหว้แม่แฟนด้วยอะไรงี้ค่ะ เขาจะนอนข้างๆกันหรือนอนคนละที่ แต่ที่แน่ๆในใจเขาต้องมีกันและกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะไม่งั้นคงไม่มานั่งส่องรูปเขาไม่มานั่งแปะหัวใจให้เขาดึกดื่นขนาดนี้หรอกจริงไหมคะทุกคน ค่ะวันแม่ปีนี้เรายังไม่เห็นเจ้าเด็กแฝดเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่นมอีทเลยนะคะ น้องคงจะยังไม่ได้เจอแม่นมอีทพร้อมหน้าพร้อมตากันแหละค่ะ เดี๋ยวถ้าวันไหนเจอกันแบบพร้อมหน้า พี่ชมว่าจะต้องมีเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่อีทกันแบบย้อนหลังวันแม่แน่ๆ เรามารอดูกันนะคะ ถ้ามีจริงแม่อีทจะต้องอัพลงที่ IG ให้พวกเราได้หวีดกันอย่างแน่นอนพี่ชมว่า ค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไป พี่ชมขอขอบคุณทุกๆคนที่มาอวยพรวันแม่ให้กับพี่ชมในปีนี้ด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ พี่ชมดีใจและซึ้งใจจริงๆค่ะ ขอให้พรที่ทุกคนให้มานั้นย้อนกลับไปหาทุกคนเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์วันแม่ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรฟินๆหรือมีอะไรเพิ่มเติมอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ